อุ๊ย ลูกฉันยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ ทุกคนขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ เราอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้อง วันนี้วันเกิดลูกเรา เดี๋ยว เราจะตั้งชื่อตัวละครแม่ชื่อว่า งั้นตั้งชื่อแม่ ตั้งชื่อตัวละครแม่นะคะ ชื่อว่าไมลินนะคะ ส่วนลูกนะคะ แป๊บนึงนะคะ ได้ชื่อแล้วนะคะ น้องชื่อมิลินนะ อย่างที่รู้กันคือคลิปเรานะคะ ชื่อช่องว่า Toca Channel แปลว่า Toca Channel หมายถึงว่าเราทำ vlog Toca ทุกคลิป แต่เป็นบางคลิปที่ไม่ใช่นะคะ คลิปแรกๆไม่ใช่นะ ลงไปชั้นหนึ่งดีกว่า ง่ายๆ นี่ ปิดประตูตรงนี้ก่อน ยังไม่เช้าเลย ตี 5เอง นี่ค่ะพระจันทร์ วันนี้คือวันเกิดลูกของเรา นี่ไง มีของโอ้โห แต่ทำไมกินก่อนละกัน อย่างน้อยก็เหลือให้ลูก เอ้ย เดี๋ยว กินด้วยละกัน นี่ เฮ้ย เดี๋ยวรอไปตอนเช้าเลยดีไหมเนี่ย อาบน้ำอ้าวลูกเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วค่ะ ไปวันนี้ลูกแต่งชุดสวยมากเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน อย่าไปเปิดตู้เย็นนะลูก ทำไมหรอคะ พอดีแม่สั่งอะไรมาไม่รู้แล้วมันแบบ เหม็นมากอะแต่จริงๆมันก็หอมแหละ แต่ถ้าเกิดหนูน่าจะเหม็นนะ โอเคค่ะ หนูไม่เปิดก็ได้ โอเค จำได้ไหมวันนี้วันอะไรของหนูอ่ะ วันสงกรานต์เหรอ เดี๋ยวแม่เฉลยละกัน เดี๋ยวแม่ค่อยเฉลย แต่วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะ เย้ เพราะหนูปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อชุดเนาะ ค่ะ หนูเตรียมเลยนะว่าหนูจะเอาอะไรไปอ่ะ ค่ะ เริ่มสนทนาคุยกันแล้วนะคะทุกคน พี่ๆค่ะวันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกันนะคะ ใช่จ้ะทุกคน โดยเฉพาะคือวันนี้น้องเขาลูกฉัน ลูกเราปิดเทอมแล้ว แล้วเราก็จะพาเขาไปเที่ยว เดี๋ยวจะบอกว่าพาไปเที่ยวอะไร ว้าว แต่สิ่งที่รู้คือจะไปนอนบ้านอื่นก่อน เดี๋ยวจะพาไปนอนที่โรงแรม พอเสร็จปุ๊บ ก็จะมีที่ที่หนึ่งที่ลูกเราชอบมาก ชอบนอน ชอบเล่น ชอบอะไรมาก และแต่เรายังไม่ได้สร้างนะ ต้องไป ถ้าเกิดจะเอาอ่ะ ต้องไปเอาตอนคลิปตอนต่อจากไปซื้อร้านนะ เพราะเดี๋ยวเราก็สร้าง แต่ถ้าเกิดใครอยากให้สร้างบ้านอีกหลังนึงอ่ะ ก็คอมเมนต์มาได้นะ ใครอยากให้สร้างบ้านอีกหลังนึงอ่ะ ลูกไปเตรียมของก่อนเลยค่ะ เตรียมของก่อนดีกว่าทุกคน เรากำลังจะไป ทุกคนเรากำลังจะไปเที่ยวแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมของก่อนนะ นี่โทรศัพท์แม่ แม่บอกว่าให้เอาไป แล้วเตรียมของก่อน เดี๋ยวมันจะสายเกินไป เอาคิตตี้ไปด้วย ก็ ดีเราต้องใส่อันนี้ไปด้วย แล้วก็แม่บอกว่าให้ทากันแดดไป ว่าเราจะออกแดด เสร็จแล้วเราก็ใส่เอาใส่ที่ไปก่อน นี่นะทุกคน ใส่นี่ไปแล้วเราก็จะเอาอันไหนไปอีกก็ ส่วนน้องหมีเสียดายด้วยนะ เราไม่ได้เอาน้องหมีไปทุกคน น้องหมีต้องนอนอยู่นี่ก่อนนะ นี่ปิดไฟให้แล้ว เพราะเราต้องไปค้างคืนหลายวัน ทุกคนเดี๋ยวเราไปตอนอยู่ข้างล่างเลยนะ แม่ หนูเสร็จแล้ว โอเคใส่กระเป๋าเลยลูก ยูฮู ยูฮูยูฮู นี่โทรศัพท์แม่ โอเค เดี๋ยวเอาโทรศัพท์แม่ใส่กระเป๋าด้วย นี่นะกันแดด ยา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  อ่ะ เดี๋ยวแม่ถืออันนี้ไปก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่ โอเค นี่หนูชี้เอง อย่า อย่า อย่างัดคอ งัดคอ คอ คอ เอามานี่ ทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อ EP 2 ได้ไหม เนี่ยทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะบอกนะ มันอัปเดตให้เองนะ บ้านสองชั้นหลังเนี้ย ถ้าเกิดใครอัปเดตแล้วก็บอกมาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปต่อ EP 2 ให้ พอต่อ EP 2 เดี๋ยวพี่อะจะสร้างบ้านหลังนี้ด้วย เดี๋ยวพี่จะให้ดูก่อนในบ้านหลังนั้นมีอะไร เพราะพี่เคยสร้าง รอแป๊บนึงนะคะทุกคน มันจะช้าหน่อย แต่เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้สร้างนะตอนเนี้ย อันนี้บ้านชั้นเดียวนะ แล้วก็มีบ้านสองชั้น นี่นะคะ ยังไม่ได้สร้างนะ นี่ยังไม่ได้สร้าง เดี๋ยวจะบอกว่าจะสร้างไหมดูนะ เครื่องแบบก็เป็นแบบที่อัปเดตวันนั้นตอนนั้นเลยเห็นปะ มันก็จะอัปเดตแบบอันนั้นเลย เนี่ย อันนี้ก็อัปเดต นี่แป๊บนึงนะทุกคน จะมีบางอันที่ไม่อัปเดตนะ คือ นี่เก้าอี้ก็อัปเดต นี่ห้องน้ำไม่อัพ เพราะส่วนพื้น อันนี้ก็อัปเดตนะคะทุกคน ใครอยากให้สร้างบ้านหลังนี้ก็คอมมาเลยนะ เดี๋ยวเราต่อ EP 2 นะ จุ๊บจุ๊บ